ณ จวนผู้ว่าจังหวัดปทุมธานี นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้รับมอบหน้ากากอนามัย เพื่อส่งต่อให้กับโรงพยาบาลคลองหลวง โรงพยาบาลหนองเสือ โรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว โรงพยาบาลธัญบุรี โรงพยาบาลสามโคก และโรงพยาบาลลำลูกกา รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 384,000 บาท จากนายสมาน คุณากรไพบูลย์ศิริ นางเพียงเพ็ญ คุณากรไพบูลย์ศิริ และร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญญโสภัต ร่วมส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 และบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดปทุมธานี โดยมีนางสาวสมทรง พุ่มประเสริฐ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี นายแพทย์อภิชน จีนเสวก รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี และผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั้ง 6 โรงพยาบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับมอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศของความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือของทางหน่วยงานราชการที่จะส่งต่อไปยังผู้ที่จะต้องปฏิบัติงานต่อเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญและเราก็ร่วมด้วยช่วยกันให้เหตุการณ์ในครั้งนี้ ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะ